สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ I am a Runner นะครับผม I am a Runner มารายงานตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้กลับมาโดยสภาพที่ก็ยังไม่สมบูรณ์หรอกแต่ก็ ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะนะครับก็วันนี้คงวิ่งเบาๆก่อนเมื่อวานวิ่ง interval 1 3 เซตเนาะ3เซตเซตละ1กิโลได้แค่3กิโลนะครับ pace 5:14เนาะก็เร็วอยู่ ขี้แตกเลยแบบ เหนื่อยมากวันนี้ก็เลยกะคิดว่าแบบคงวิ่งเบาๆนะครับวิ่งเบาๆก่อนได้กิโลค่อยว่ากันละกันนะครับทุกคน บรรยากาศที่มสวประสานมิตรครับทุกคนนี่นะครับเหมือนเดิมครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ วิ่งเรื่อยๆนะครับ ไปเดี๋ยววอร์มก่อนแล้วกัน โอ้ ช่วงบ่ายฝนตก ช่วงบ่ายฝนตกด้วย แต่ก็ดีที่ หยุดทันทุกคนนะครับ เฮ้ ไปกัน ปกติแล้วที่มสววันอังคารกับวันพฤหัสจะมีตลาดนะครับผมนะแต่ว่า ตอนนี้โล่งทำให้แบบให้ดูแบบว่า มองตึกสวยแบบว่าเด่นประการตามากทุกคนนะ นี่นะครับ โอเค วันนี้ก็จบไปอีกครั้งหนึ่งครับทุกคน ถือว่าตามเป้าครับ ก็ เรารู้ว่าร่างกายเรา วิ่งได้ประมาณหนึ่งก็ตั้งเป้าแบบว่าให้แบบน้อยๆไว้ก่อนเนาะ วันนี้10โลครับวิ่ง10โล ก็ ทำได้นะ10โล Pace 6:11นะครับ แล้วก็น่าจะเป็น zone 2ด้วย โอเคอยู่นะครับ ถามว่า รู้สึกยังไง ก็ไม่เหนื่อยมากเท่าไหร่ทุกคนแต่ก็ รู้สึกว่า แบบมีชาที่ปลายเท้าเล็กๆนะครับ ก็เลย แค่นี้แหละพอนะครับ10กิโลเพช 6:11เนาะ วิ่งเร็วๆแล้วมันจะช่วยให้ยกระดับ zone 2ของเราได้ครับ คือเนี่ยวิ่ง zone 2ครับวิ่ง zone 2จริงๆเลยเดี๋ยวค่อยไปดูนาฬิกาอีกทีหนึ่งนะครับ นับความรู้สึกเอาทุกคนนะครับว่า มันก็โอเคนี่ว่า ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนิดๆนะครับจะเป็น เขาเรียกว่า easy run แบบเข้มข้นแล้วกันทุกคนนะครับ มันคือ easy run แบบเข้มข้นเนาะ ก็ ถามว่าอยากจะวิ่ง pace easy run ยังไงใช่ไหมก็ เวลาวิ่ง interval หรือวิ่ง tempo ก็ให้ลบมา1นาทีสมมุติว่าเราฝึกวิ่ง interval หรือวิ่ง tempo เนี่ยประมาณแบบสมมุติ pace 5อย่างงี้ใช่ไหม ก็ ก็ มาวิ่ง Easy Run Pace 6 ประมาณนั้นนะครับผมทุกคน นะแล้วก็ อย่างที่บอกเอาร่างกายตัวเองเป็นหลักนะครับทุกคนก็ ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้นะครับ เรามาฝึกด้วยกันผมก็มาจากการ วิ่งช้าไม่ใช่ elite ใดๆทั้งสิ้นเป็นนักวิ่งธรรมดากากๆทั่วไปครับผมนะแต่ผมอยากจะฝึกให้ทุกคนดูว่า แม่งก็วิ่งได้เว้ยเราวิ่งเพจ5ได้เหมือนกันนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค ไปแล้วครับทุกคนครับผมนะ ไปกินน้ำก่อนแล้วก็เตรียมตัว อาบน้ำกลับบ้านครับ